Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะหนุ่งหนิงนะคะณัฐพรฤทธิชัยนวัฒน์จากทีม B นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าหลังจากรับรถใหม่ไปแล้ว เราควรไปสักการะพระที่วัดไหนใกล้ๆโชว์รูมนี้เลยนะคะ ไปกันเลยไหมคะ ไป ออกจากโชว์รูมค่ะ ก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ไปตามถนนพระรามที่2นะคะ แล้วเดี๋ยวเรายูเทิร์นเกือกม้า1รอบ แล้วก็ยูเทิร์นตรงเซ็นทรัลพระราม2อีก1รอบค่ะ ก็จะถึงวัดกำแพงนะคะ ก็พอออกปุ๊บถ้าไม่คาดเข็มขัดนะคะ ก็จะมีเสียงเตือนนิดหน่อย เพื่อให้ขับขี่อย่างปลอดภัยต้องคาดเข็มขัดทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะคะ
Check that booty, make it roll. Drop it, pop it on the floor. Way now, hands up. That's the way we like to. Check that booty, make it roll. Drop it, pop it on the floor. Way now, hands up. That's
รถขับง่ายไหมคะคุณนก
ขับง่ายขับสบาย
ขับสบายเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับอยู่กับนกฮุนไดพระราม2ทีมบีนะครับวันนี้ เราจะพาไปเที่ยววัดกำแพงกันอยู่ข้างๆโชว์รูมนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้น้องหนุ่งหนิงจะพาไปที่วัดสักการะหลวงปู่ไปวัดกำแพงนะครับ
ใช่เพราะว่าหลวงปู่ไปนี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
คุณต้อมแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับต้อมฝ่ายขายครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพาทางทีมงานนะครับทีม
ดารารับเชิญ
B นะครับไปสักการะหลวงปู่ไปวัดแห่งวัดกำแพงนะครับผมเรื่องชื่อแห่งพระรามสองถูกต้องไหมครับ ดีมาก คนใช่
ไม่ว่าแบบไปสักการะขอพรก็กลับมาได้ซองทุกคนเลย
ใช่ครับหรือว่าเราจะไปบนหลวงปู่ไปก็ได้นะครับเป็น ที่ยึดเหนี่ยวของเซลล์ในย่านพระรามสองทั้งหมดนะครับผม
สมมติว่าแบบขึ้นรถคันนี้นะคะ สมมติว่าแบบนั่งแล้วแบบไม่ชินอะไรเงี้ย สามารถเปิดหน้าต่างได้นะคะ เพื่อระบายเผื่อแบบบางคนไม่ชินกับแอร์ของรถนะคะ ก็คือสามารถเปิดอากาศรับลมจากภายนอกเข้ามาได้ด้วยนะคะ อันนี้เปิดได้กว้างเลย หรือว่าจอดติดไฟแดงแล้วอยากซื้อกล้วยแขกซื้อพวงมาลัยอย่างเงี้ยก็คือเปิดซื้อจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ล้ำมากๆค่ะ หลังจากที่เรายูเทิร์นเกือกม้าแรกนะคะ ออกจากโชว์รูมตอนนี้เราก็ยูเทิร์นเกือกม้าที่2และด้านฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ เป็นเซ็นทรัลพระราม2นะคะ แล้วก็พอเลยไปเรื่อยๆจะมีตลาดนะคะ สามารถแวะซื้ออาหารรับประทานก่อนเข้าบ้านได้นะคะ รถฮุนไดสตาร์เนี่ยสามารถจอดที่ตลาดได้ค่ะ
Bitches coming over, drop top, hands up, pop bottles, straight shots, drop it like the top bottles, hands up, hands up, rolling like a roller coaster, fast, you know I'm taking over. It's Gemini, I'm on it, bitches coming over.
So there's no need to worry when you got your day ones all around. We ain't in no hurry. We could rock forever long as we could ride together singing. Yeah, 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 we're singing. Yeah, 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 we're singing. Treat every second like it's precious. Spray paint the town, don't give a damn.
ยาว 5.253 เมตรนะคะ ความกว้าง 1.9 นะคะ แล้วก็ความสูง 1.99 ค่ะ อาจจะสูงกว่าตัว H1 รุ่นเก่านิดหน่อยค่ะ ประมาณ 7 เซนนะคะ อันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ SEL ก็จะมีตัวกล้องหน้า มีเซ็นเซอร์ แล้วก็ทำงานร่วมกับเรดาร์นะคะ ด้านในของกระจังหน้านะคะ ก็จะมีคานเหล็กนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าชนแล้วจะบุบง่ายไหมไม่นะคะ วิศวกรออกแบบมาค่อนข้างดีเลยค่ะ คุณนกมาบ่อยใช่ไหมคะ หลวงปู่ไป
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเราจอดปุ๊บหน้าดูแล้วแบบ มันเหมาะกับการเป็นรถที่ใช้ในครอบครัวแล้วก็ไปเที่ยววัดเนอะ
ใช่ใช่ค่ะ จัดทริปแบบ7 วัด 9 วัดอยุธยา
ใช่ครับ
แล้วก็ไปได้หลายคน
เดี๋ยวจะพา น้องหนุ่มหนิงไปข้างในต่อ
ได้ค่ะ
ไปสักการะหลวงปู่นะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราทำทริปดีกว่า
อันนี้หลวงปู่นี่ ถ้าฝั่งธนต้องรู้จักกันดีเลยครับที่บางบอนนี่นะครับเป็นที่ชาวบ้านนับถือศรัทธามาก
ค่ะ อ๋อ
ชื่อหลวงปู่ไปนะครับ
There's no need to worry when you got your day
ใครอยากมาบนนะคะ ก็เข้ามาบนได้หรือว่ามาไหว้สักการะเฉยๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าการแก้บนนะคะของที่นี่ก็คือจะเป็นปูเค็มค่ะนำมาแก้บนว่า สมมติว่าเราบนไว้100 ตัวก็นำ100 ตัวมาแก้บนได้เลยนะคะ วันนี้ก็เราก็เสร็จสิ้นภารกิจที่ไหว้พระขอพรหลวงปู่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากสักการะเสร็จแล้วนะคะ ทางด้านขวามือก็มีที่ปล่อยปลาเพราะว่าติดริมแม่น้ำเลยนะคะ
We could rock forever long as we could ride together singing.
แล้วก็กุญแจของเรานะคะ มีระบบ smart key นะคะ เดี๋ยวจะมาดูนะคะ มีเรดาร์ของเขานะคะ สมมติว่าเราเดินมาใกล้ๆ แล้วเราถือของพลุงพลัง เราสามารถเดินมาใกล้ๆ แล้วประตูเขาจะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะกางหูกระจกออกนะคะ
สตาร์ทรถดีกว่า เข้ามาเอาใหม่
นี่ค่ะ แล้วก็ประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะคะทำให้เราไม่ต้อง กดอะไรเลยนะคะ ค่ะ เราแบบเสร็จแล้วแล้วก็อากาศวันนี้ร้อนมากๆเลย ถ้าขึ้นรถตอนนี้กลางแดดเราร้อนแน่ๆค่ะ เดี๋ยวนุ่นนิงจะสอนวิธีใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องไว้นะคะ เพราะว่าด้านในรถเราเปิด AC ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสตาร์ทก็จะมีแอร์เย็นเลยก็คือกดล็อกหนึ่งที แล้วก็กดโฮค้างไว้นะคะ นี่รถก็จะสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจอดรถกลางแดดขึ้นไปรถก็จะแอร์เย็นแล้วค่ะ ค่ะ ก็กลับมาถึงโชว์รูม Hyundai Neo พระราม2เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างปลอดภัย เพราะว่าเราไปทำบุญเสริมสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ก็เดี๋ยวทริปต่อไปทาง Hyundai Neo พระราม2จะพาไปไหนเดี๋ยวรอชมกันนะคะรอชมหนุ่งหนิงทีม B ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตาม Channel YouTube ของ Hyundai Neo Team B ด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้เลย ตรงนี้หนุ่งหนิง ตรงนี้ทีมคนอื่นๆด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.